มาทุกคนเรามาดู โซนตลาดใหม่กันบ้างดีกว่า ไปครับ ร้านแว่นตรงแว่นตา ไม่แต่พ่อค้าแม่ค้าแล้วทุกคน ร้านค้า ไม่ค่อยจะมานะ เราจะไปอยู่ตรงไหนเราก็ยังไม่รู้เลยฮะตอนนี้ ไหนไม่รู้อ่ะ อ๋อ อยู่ที่เดิมเปล่าไม่รู้ ที่เดิมที่เดิม ก็แต่ว่าเสียงเพลงมันดังมากเลย แวะมาหาซะหน่อย ไปมีโดรนด้วยจะเบาดีครับ <laughs> เซอร์ไพรส์
ตายแล้วกูก็ไม่มา
<laughs> มา
ไม่มีอะไรเลยนะอายเขา
เฮ้ย มีโดรนด้วยอ่ะดูดิ นี่ไง
ไปตลาดนู้นมาก่อนเหรอ
ใช่
แอลกอฮอล์ป่ะ
ไหน
คนค่ะ
อ๋อไม่เยอะครับ นิดเดียว อันนี้อะไรน่ะ
ไม่มีอะไรให้รีสวิวเลย
ไม่มีอะไรให้ซีสวิวเลยใช่ไหม นี่ไงโดรนนี่ไง แต่มันไม่มีรีโมทมันเนาะ
อืม
มี ตัว SG ป่ะตรงเนี้ยใช่ไหม
รีโมทรีเมทไม่มีแล้วน่ะ
มีรีโมท เดี๋ยวดูรุ่นก่อนดูรุ่นที่ อ๋อ SG 907นี่ไง
อืม
SG 907
สวัสดีค่ะดูก่อนนะคะ จ๋า
350
ไม่ทราบเลยค่ะวัดดวงหมดเลยค่ะ
มันไม่ไฟติดอยู่
ไม่เอาติดอยู่นะ
แต่มันต้องใช้รีโมท
มันเป็นโดรน GPS ไงเห็นปะ
เออ
เพราะมันมีอะไรอยู่นะตรงนี้ นี่ไง
ขอสัก10 บาท
มันชาร์จยังไงไม่รู้ อ๋อนี่ไง
เออ
ถ้าผ่านตรงนี้ ดูก่อน
หันมาทางนี้หน่อย
อ่ะ SG 907เป็นโดรน GPS ไง เป็นน่าสนใจอยู่นะทุกคน350เดี๋ยวต่อเจ๊ปาดีกว่าเจ๊ปาให้เท่าไหร่อุดหนุน มัดบอกอุดหนุนแต่ละมัดมือชกเจ๊ปามาให้ลดราคา
หลังไมค์หลังไมค์
ราคาหลังไมค์นะครับนี่ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะมีของมาเยอะอยู่นะครับ
ใช่ใช่อาทิตย์นี้มาทดลองตลาดก่อนนะคะลูกค้า
อ๋อ
ขอทดลองก่อน
มี มีอะไรบ้างทุกคน
เอาไปยื่นเอาวะให้เจ๊ปาเก็บ
ถือให้ก่อนไม่ถือให้กัน
คิดถึงตลาดแล้วเนี่ย
ใช่
คิดถึงเงินในกระเป๋า
อ๋อใช่ มาแต่ไปจกส้มตำอยู่ที่บ้าน
ต้มข้าวแบบ
<laughs> เนี่ยลำโพง JBL นี่ โอ้มีสายให้ด้วยไม่เป็นลำโพงบลูทูธเปล่าไม่รู้นะเอาบลูทูธนี่ทุกคน JBL บลูทูธ200
แจ็คอะ
ใช่มีแจ็คไง มีแจ็คให้ด้วยเวลาจะต่อพวก เครื่องเสียงที่ไม่มีอ่ะโอ้ราคาจะร่วงราคาจะร่วงเอาแปะมาโอเค200 JBL นี่อะไรน่ะ อุ้ย เหงื่อก็หยดเดี๋ยวจะลงกล้องแล้วน่ะเดี๋ยวก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน <laughs> ร้อน
สบายดีกันไหมอ่ะไม่เจอกันนานมาก
สบายดีครับผม ตั้งแต่สงกรานต์ผมสบายดี <laughs> ไม่มีกล้องเลย
แต่ร้อนมากเลยเนาะ
ใช่ ก็เจ๊ปาอยู่ได้ไงร้อนมาก StreamCam 150นี่กล้อง IP นั่นอะไรอ่ะ อ๋อเกมอ๋อเกมโบราณใช่ไหม
เกมโบราณ
โคนามิ
อันนี้มันชาร์จยังไงอ่ะ ชาร์จไงอ่ะเข้าข้างหลังเลยอ่ะ อ๋อข้างบนข้างหลังเลย
อันเนี้ย
อันนี้อะไรไม่รู้น่ะเอาลำโพงเหรอ อะไรอ่ะอ๋อเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ เฮ้ยเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์อ่ะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปใช้ดูนะ
ใช้ยังไงอ่ะ
ก็ไปถึงรถก็เปิดป่ะ
มันต้องวางยังไงมันต้องอยู่ในรถตลอดมันต้องเอาออกจากรถหรือยังไง
กองฝุ่น ใช่ยาน เอาอยู่ในรถเดี๋ยวก็ออกจากรถแล้วก็ออกไง อ่ะถือให้หน่อยตอนนี้
อะแดปเตอร์อะไรนั่นน่ะ
ไหน
Universal Laptop Adapter
อ๋อ อ๋อเป็นไอ้นั่นไง เขาเรียกว่าอะไรวะ หัวแจ็คเสียบโน้ตบุ๊กอ่ะ
อืม
ใส่ทุกรุ่นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีป่ะวะ
เออ
เออแต่เผื่อจะนั่นไง โน้ตบุ๊กของเดลอ่ะ มันจะมีอยู่มั้ง
หงายดิหงายดิหงายดิ
ว่าไงไง
อ๋อมันอเนกประสงค์เลยอย่างนี้เหรอ่
ใช เรามีกับทุกค่ายเลยน่ะ ในค่ายอะไรไม่รู้ค่ายเดลก็ไม่รู้
แกเอามาจากถุง
ไปทุกค่ายเลยโอเค เอาด้วย
อันนั้นเป็นอะไรอะแดปเตอร์เนาะ
แล้วเตอร์มันไง อ่ะ อันนี้ด้วย โห ได้เหมาร้านแล้วล่ะผมว่างานเนี้ย
มาเหมาเลย
อีกนิดนึงก็ได้เหมาร้านแล้วผมว่า มีอะไรกันทุกคน เดี๋ยวผมขอเช็ดเหงื่อให้คนโดนถือกล้องแป๊บนึง ถือกล้องให้แป๊บนึงดูของก่อนนะ
นะอันนี้เป็น อ๋อนาฬิกายังเหลืออยู่สองตัว
เริ่มตึงๆแล้วนะ
ฮะ
อาการที่เหลือสองตัว
ร้อนค่ะ
อ๋อ
ไวโววีโวตอนนี้
ไวโววอช
ไม่ได้อะ
อะไรติดพุง คืออะไรไม่รู้ นี่คืออะไร อ๋อ
เผื่อมีคนไงเผื่อมีคน นี่จูปิเตอร์มานะเนี่ย
ไวโววอช แอบมาเถอะ
มาเดี๋ยวไม่
แอบมาเซอร์ไพรส์ไง
ก็ได้แค่คิดก็ไม่มาแล้ว
ไหน
คลิกดู
ในเกมบ้างล่ะ
เฮียบอกหน่อยว่าไม่มา
อ๋อไม่เมื่อกี้ไม่มาไงแต่ตอนนี้มาแล้ว ชีวิตเอาเนี่ยเอานอนไม่ได้ <laughs> อะไร
ไม่ด้ามยาวๆสีเสาไฟ ดำยาวๆ
เนี่ย อ๋อ มันเป็นไม้อ่ะเอาถือก่อน
ก็เหมือนเป็นไม้
ไม้ไง
ไม้
เป็นไม้ถือให้หน่อยนะ ไม้ ไม่ค่อยเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ก็มีอยู่ นี่ไฟนี่ไง เลเซอร์ light
อืม
อันนี้เขาคัดเอาแต่ของแบบแจ๋วๆมาวันนี้นะ โอ้เหงื่อผมว่าเยอะจังเลยเนี่ย
ร้อนเนี่ยก็ดูโอ้โห รีดเหงื่อ
เดี๋ยว
ใส่เสื้อรีดเหงื่อมากอะ
ดูเสื้อด้วยเลยเสื้อก็รีดเหงื่อนะ มีอะไรอีกหมดแล้วมั้งน่ะ แล้วนี่อะไรไม่รู้
อันไหนอ่ะ
ไหน
เนี่ย
อันไหน เป็นเกมหรือเป็นอะไรอ่ะ
เอาเป็นเกม
มันต้องเสียบจอปะ
เจ็บจอยดิ บอกกดมาปุ๊บกระทืบตั้มเลย <laughs> เฮ้ยเด็กเล่นไงเด็กเล็กอ่ะ แบะเข้าไปตรงเนี้ย เดี๋ยวก็พัง ไม่มีเมาส์เลยนะ
เมามีค่ะนั่นอ่ะ
อ๋อนี่เมาส์บลูทูธด้วย
ใช่เหรอ
อ๋อ
ไม่หรอก
เมาส์ไวเลส
ไวเลสเฉย
มันใช้ถ่านกี่ก้อน อ๋อใช้ถ่านก้อนเดียว
ๆก้อนเดียว
ก็ถ่านก้อนเดียวกัน
ตัวคลิก ตัวตรงคลิกมันไม่ค่อยคลิกมันชอบเสื่อมนะ
ใช่
คลิกซ้าย
อ่ะ มันจะหมดแล้วมั้ง
ฉีดที่ต้องฉีด
ขอฉีดมือที่
เดี๋ยวหน้าแวบมาดูใหม่นะเดี๋ยวหน้ามาลงของเยอะ ขอบคุณจ้า
ตั้งแต่ใกล้หมดพอดี
แบตก็จะหมดแล้วจะปาบัตรจะหมดแล้ว10 นาทีพอดีโอเคที่หน้านะแวะมาหาใหม่
ได้เลย
วันนี้ไปกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะมา test โดรน GPS ที่เราได้ในราคาตัว300ทุกคนว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะผมไม่มีรีโมทนะเดี๋ยวจะบังคับผ่านไอตัวโทรศัพท์มือถือแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นตัว SG 907เขาบอกว่าเป็น GPS นะถ้าดูในอินเทอร์เน็ตนะครับก็เดี๋ยวดูดีกว่านะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าตามมา ตอนแรกนี่ผมต้อง calibrate มันก่อนนะที่เขาบอกนะทุกคน บอกให้ calibration ก่อน นะบอกว่าให้หมุน โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ ก้มหัวเอาหัวหมุนลง แล้วก็ให้หมุน โอเค ตอนนี้ โอเค calibrate เรียบร้อย มา เฮ้ย กล้องมันใช้งานได้ เห็นปะ ตอนนี้กล้องมันใช้งานได้นะ ผมจะลองบินเลยทุกคน บินเลยนู่นถอยมาถอยมาถอยมา นี่นี่นี่ เฮ้ย บินได้ด้วยปะ นี่ไง เฮ้ยบินได้ด้วย
ประเด็นคือมองไม่เห็นเครื่องบิน
ทำไม
อ๋อเห็นแล้ว
นี่ไงเนาะ เดี๋ยวจะหมุนมานะ หมุนหันหน้ากลับมา บินขึ้นไปแล้ว
ไม่ค่อยมองไม่เห็น อย่าขึ้นสูงกล้องมองไม่เห็นคนถ่ายเนี่ยมองไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหม
มองไม่เห็นแสบตา
เฮ้ยบินได้บินได้มันบินได้ ดูดิ เฮ้ยกล้องปรับได้ด้วยปะ อ๋อป้องกับเงยขึ้นได้
อ่ะกันดูในนี้เห็นปะ
นี่ดูในโทรศัพท์นี่ดินี่ไง
ไม่รู้เห็นเปล่านะ
เออ นิ่งไงนะ <laughs> เห็นแล้วก็ต้องจิ้นลิ้นเลย เออ มันมีสถานะแบตเตอรี่บอกด้วยนะ ขึ้นไปขึ้นไปไอ้สูงดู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 โดนไปนู่นโน่นเห็นปะ
มองไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นนะ ตัวคนกระจิ้นลิ้นเลยดูผ่านกล้องก็ได้ นะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้มันลงจอดอัตโนมัติดูทุกคน Test นะ test นะ test ลงจอดอัตโนมัตินะ มาแล้วดูดูดูข้างบนสองข้างบน
มองไม่เห็นอยู่ตรงไหนไม่รู้
นู่นนะนู่นนะ ดูดูดูจะลงจอดอัตโนมัติหรือเปล่า
เอาสูงไปมองไม่เห็น
เออ ลงมาแล้วลงมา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 แล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้โห มันมองไม่เห็นแสบตา
<laughs> นี่ไงนี่ไง <laughs> เอาสองนี่สองนี่แกถ่ายแล้วนี่ถ่ายแล้วนี่เออ ตรงไหนตรงไหมตรงไหม โอ้ไกลอยู่นะ โอเค ถือว่า ใช้ได้นะครับ ซื้อมามือสอง แบบว่าในราคาอยู่300นะใช่ไหม300 <laughs> ไม่มีรีโมทรีโมทนี่กำลังสั่งซื้ออยู่แต่ว่ามีตัวโดรนเนี่ยที่ได้มาก่อนนะรีโมทอีก300ก็เป็น600นะครับโอเค test แค่นี้แหละไปแล้วครับ